มันมีสวนก็มีเล็กน้อย อันนั้นมันงามก็มีเครื่องนึงสุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเลยค่ะ
น้องจ้าแม่น้องจูนกินแซ่บมาเลยจ้าสวัสดียามเช้าผักเป็นกะละมังมาหนึ่งสวนผักหลากหลายชนิดแท้ๆพี่น้องจ้าผักบ้านๆเฮาปลูกเองกินเองอร่อยเองจ้า มาเบิ่งกันอาหารเช้าเฮามื้อนี้มันแม่นหยังน้อ ทอดปลาแห้งจ้าทอดปลาแห้งคุณตากับคุณยายเพิ่นไปหามานะคะ อันนี้ก็หน่อไม้ก็ไปหามาเองนะคะอันนี้ซื้อค่ะซื้อคนข้างบ้าน หอยขมนะคะเพิ่นก็ไปงุ่มมานะคะตามธรรมชาติหั่นล่ะ ขาดบ่ได้แม่นตำบักหุ่งพี่น้องจ๋าโอ้ยมื้อใดก็ตำบักหุ่งเช้าตำบักหุ่งเที่ยงตำบักหุ่งแลงตำบักหุ่ง กับเม็ดกระถินแล้วก็ผักอีกส่วนหนึ่งมาด้วยจ้ามามากินน้ำกันเด้อ
สวัสดีจ้า มาเด้อกินข้าวนำกันเด้
ครับมาเด้อ
สวัสดีค่ะ
อพี่น้องลูกหลานสุขุทุกคนอยู่บ้านไก่บ้านไก่
มาเด้อจ้าเด้อมาแม่อีมาจังสิแม่จังไว้นี่ไว้นี่เลยแม่ยังเห็นเพราะสันเจ้ามานั่งดิจังสิเออนั่งนั่งก็ได้ดอก
ทั้งไก่ทั้งไก่เอาไปทั้งพุ่น ซุปหน่อไม้
นี่เอา มาเด้อจ้าไปกินน้ำกันเด้อ ป้าดสิโดอยากกินมาโดดแล้วแบบนี้แบบนี้
เหยียบไป
คัก
หอย หอยขม
มาหยิบพักมาทั้งที่ อ้างพักพี่น้องจะสะอ่อนพักพักกัน ไปเก็บเอาเด้อดีจ้ะเด้อ เก็บเอาเด้อบ้านเฮาพักบ้านบ้านเก็บเอาคือกันเลย เก็บเอาเบิดสุยางเลยจ้ะพักนะ
พายอย่างเงี้ย
ผักพายก็คุณยายลิ่มขอบพระคุณแฟนคลับคุณยายลิ่ม ไปเก็บผักพายมาให้จ้ะ จ้ะ ผักพายกับตำบักหุ่ง เบิร์ดเท่านั้นตำบักหุ่งกับหอย
มันกระโดด
ซุปหน่อไม้
อ้วนอยู่เนาะ
อ้วนอยู่อ้วนดีแซ่บดีขนาด
ว่ามันกับขัวอยู่เลยล่ะที่ว่าใจอยู่ขัวกันนี่
อืม อร่อยแห้งแซ่บ
กระถินน้อย มาเด้อนี่เด้อ
ไปนี่กินตำบักหุ่งเด้อ
พอดีนัว
เข้ากันมันผักพายเนาะในกับตำบักหุ่ง
ปลากระโพง
เข้ากันดีขนาด
เอาทุกคนเป็นหวัดตอนนี้เนาะเปลี่ยนอากาศเนาะ
เปลี่ยนอากาศแม่
แม่กระจามอยู่
ทางภาคอีสานอากาศเริ่มเย็นๆแล้วเด้อ เย็นกับบ่เย็นดอกพี่น้องก็ซ้ำหนาฮ้อนเมืองนอกค่ะล่ะ หอยอ้วนดีขนาดเนาะ
นี่มันออกมั้
มาเด้อสาวใบเด้อ หอยขมบ้านเฮา
เมืองนอกบ่มีบ่
เบ้ยบ่มีละ
ในบ่อในบ่อ
บ่มีบ่มี
ปลาบ่
หอยอันนี้มันบ่ทนหนาว
บ่ แม่นบ่
หอยนี่ส่วนมากเขาสินำเข้า เป็นแพ็คเขาสิมาแต่เมืองไทยล่ะ
หอยทะเลคือกันนะ
มันมีเพาะ มันมีเลย มันจากหอยทะเล บ่เห็น
เอาไปเลี้ยงใส่ตาใส่หยังไว้ปล่อยลงตา
หนาวมันก็ตาย อืมกลับมาแห้งแซ่บ
ขอบ
เอ้าพี่เนาะ <laughs> มันย่วงไป
เนาะ
แมงวันก็เลย มาเด้อประมวลเด้อลุงอำพรกินข้าวนำกันเด้อ นี่แหละ อาหารบ้านเรา
ก็มันส่งก็บ่อึดดอก เป็นระบกวดนั่นมันส่ง
อืม
เอาจู่
บ่มีฮอดเวลาเฮ็ด <laughs> ก็บ่ตั้งใจเฮ็ดอีหลี ต้องไปเฮ็ดอยู่สวน เขาบ่ได้ยินอันนี้ค่ะ ถ้าแบบคนหนึ่งมันได้ยินได้ห้องๆแล้วค่ะ
เนี่ย
อื้อเดี๋ยวแม่
มันเราบ่แม่นเราองเลยเราบ่งเงี้ย อะไรไม่หรอก บ่งเงี้ยเลย
มันบ่ฮู้ยินอีหลีอะ
เราเป็นแม่ของหนูมันมันเจ็บกว่า
มันหนูหนูไก่
หูไก่เนาะ แต่มันหึงข้าวแบบก็แซ่บยำนั่น
เนี่ยก็เบิดกินเลยว่าแต่เมื่อวานมาบอกว่ากินก็มาเอาตัวว่ะว่ามีเวลามานะ ก็ตุ่มเจียวสิกินเกือบขาด
แต่ว่าขวดนี้แซ่บกว่าแกง เหมาะเปิดก็ตำบักหุ่ง
ดอกหวานเนาะ
เพิ่นไปเก็บบักหอยมาจากกระสอบหนึ่งแก้หัวมาได้กิโลหนึ่ง <laughs> มีแต่เปลือกมัน
แต่ว่าก็อ้วนของมันเนี่ยเนาะ ส่งข้าไปเอาอันเนาะแต่ก็อ่อนให้ยัง อ้วน
บอกเราจะไปหารอบหน้าจะไม่คอยอีกเลยเขาฝากกระถากระป๋อซะดอก พูดข้างหน้านะ กินก็สิบ่พอแล้ว งานมันหลายๆจะกิน <coughs> จะกินเนาะจักเอานะแม่
อืมส่งของกับตักตักเอาเรื่องสงครามกับ
อืม
ย่ำดำหน้าบ่ฮึ
โอ้ อยู่ฟาร์ม ได้หลายอะนะ
น้ำนี่มันบ่มีแล้วแม่นบ่
มันเข้าเบ้ามันจะเข้าแล้ว
ก็บ่มีแล้วกับเขา ง่ายมันแหละเนาะก็ไปขัวเอาน้ำ
น้ำมันต้องกลัว
อยู่ฟาร์มส่วนไอ้สันพองไอ้สวิงส่วนไป มันทุกอย่างทั้งกุ้งทั้งปลา กุ้งมีตัวใหญ่ กุ้งทั้งปลา
วิธีไทยบ้านแบบนี้ล่ะเสียงดังโบกเวกโบกเวกพี่น้องเอ้ยม่วนๆเด้อ ทางเมืองนอกเมืองนาล็อกดาวน์หั่น กินเพื่ออะไรเด้อ
รถลุงนะ เดี๋ยวไปลุงแหล่อยู่เอาไม้รถเดียวกันเข้าไม้แล้ว
อีตนอยู่ดอก ทางล็อกดาวน์ทางเมืองนอกเมืองนา
เออ
เป็นอกเป็นใจ
กินข้าว
ได้ไหมเจอ
ได้หยังมาขายมื้อนี้
ไม่ได้หยังบ่ได้ไปทางเลย
จะไปหามาขาย
โอ้ยไข่ครับมันซื้อพื้น
ขายบ่
อืม
ไข่เป็นเนาะ
แล้วจะไปเชื่อมัน
มาเลยแม่กินข้าว
เอาไว้กิน จะไปเชื่อมันอะไรจะเตี้ยมากก็พอใหญ่รถไข่เตี้ยออก
อืม
เพื่อเอาข้าวกับเรา
ไป
กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิไปแพร่พุ่นละ
พอมึงเข้ามาแล้วบ่
ลงเมื่อเรา
เขามาขายปลาบ่
เออ
หมากอ่อนนี่กินแซ่บเข้าไปเนาะ
หายเอาไปเลย
มาเลยไหมครับมาแม่กินข้าว
ถามไม่ได้
ลูกหลานพี่น้องจ๋า
กินแล้วบอก
มาเลยไหม
พ่อมันขายมัน
มานั่งพี่
ควรไปนั่งแล้วเหรอ
มีรถขี่เราบ้านเนาะบัดนี้เนาะ
เอามาใส่รถ
แล้วซ่อมมาแล้วรถเบลคันนั่นล่ะ
อืม
ว่าสอบมันก็ได้ขี่แล้วเนาะว่าสอบมันก็อยู่หั่น
มันเป็นยัง
ซ่อมบ่หันซ่อมบ่หันก็ได้ขี่จังมือแหวนหัก แหวนหักกับซื้อแหวนมาเปลี่ยนร้อยกว่าบาท
อืม
ขี่ได้แล้ว
ถ้าคุณจักบำรุงมันก็ขี่ได้ตลอดแล้วเออนะ อืมสะอ่อน อันนี้ปลาอย่างก็ฮือ
นางก็ต่อ
นางปลาตองคักขนาดเลยพี่น้องจ้ะนี่ก็กลับมาหุ่น โอ้ไปทางนี้
ดีนะเขาตุกกระด้งตัวใหญ่ๆมันปลาตองตัวละสามสี่โลเนาะ
โอ้มันวันขนาดว่า
จักแล้วหนังมันเนาะ มันจักเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็บ่ได้ตากแดดหรอก
พี่มักติ้นเหมียว กินเพื่ออะไรเด้อนี่เด้อล็อกดาวน์เป็นตั้งไหนเนาะ บอกไปสบายเลยเนาะ อาหารบ้านๆเท่านี้แหละแซ่บ
เอาผมหากินยากด้วยเนาะ เมืองนอกเหรอ
บ่มีเลย
บ่
อืม หอยขมนี่บ่มีเลยเนาะ นอกจากกระเจ้าเฮ็ดส่งไปนะ
อืม
อืมจ้ะ
เนี่ยของแท้ สีกเลย
เอาปลาแดกอีแม่จะใส่
นะ
ว่าสิต้มปลาแดกพี่น้องจ้าบ่ได้ต้มซะดอกปลาแดกยายก็แซ่บหอมบ่แห้งละ แต่ว่าก็สิต้มอยู่ดอก เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไอ้จุเลอร์ขับมอไซค์ออกไป เอายอดกฐินมาไว้
ไปหายายนั่นเดี๋ยววันน่ะ
ไป
ห้องไปมันจะได้แจ้งปลา
ไปจะบอกแล้วล่ะ
ปลาไปให้รับสิ่งแล้วอย่างน่าไปแหงนะ
อืม
เพิ่นเอาหยังให้เฮาก็ตอบแทนให้เพิ่น
อืม
ได้มาหุ้งบ่ยามไป ไปมาหุ้งบ่ พอเราจะลงกรุงเทพเลย
บักฮุ่งก็จะแม่นบ่อึดพี่น้องจ๋า
รุ่นข้างทางเต้
อยู่มาเบิ่งดูค่ะพ่อ นี่ค่ะ ผู้นั้นผู้นี้เอามาให้ซุมื้อซุมื้อบ่พอสิอันได้ซื้อดอกจ้ะบ่ได้ซื้อเลย
อยู่ห้างกับมีพ่อได้สั่งอยู่
คุณนะบ่แม่นธรรมดาได้สี่ห้าหน่วย เอาขออนุญาตกินหลังไมค์ด้วยจ้าคลิปมันสิยาวหนาเบื่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็ได้เด้อจ้าฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซ่บฮักได้แท้กดติดตามนะคะสิบ่พลาดคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
ครับ